สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วงความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะ แม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาไหนนะคะ มอบความสุขแบบเต็มเปี่ยมให้กับทุกคนยิ่งเช้านี้นะคะ บรรยากาศสดใสฝนตกทุกวันเลยใช่ไหมคะ ทุกคนยังไงก็อย่าลืมพกร่มแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ แม่หมอเป็นห่วงทุกคนนะคะ เอาละค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามใหม่และติดตามเก่านะคะ ในร้ายมีดีในดีมีร้ายนะคะ วันนี้ก็เป็นวันสิ้นเดือนนะคะ ของ เดือนกรกฎาคมแล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกคนต้อนรับสิ่งใหม่ๆของเดือนสิงหานะคะ เรามาดูนะคะนี่เลยนะคะไพ่นะคะฮ่องเต้คุณเป็นลูกรักของพระเจ้าหรือเปล่า คุณเป็นลูกรักของจักรวาลหรือเปล่านั่นเองนะคะ ทุกคนจ๋ามาค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่นะคะ ไชน่าทาโร่กันนะคะ เราจะมาเปิดไพ่ไชน่าทาโร่กันนะคะไชน่าชัยชัยชัยไชน่า Chinese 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 ทาโร่กันนะคะ ทุกคนค่ะนะคะ ในร้ายมีดีในดีมีร้ายนะคะ โปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ให้ทำตัวให้เบิกบานนะคะ แล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาจักรวาลก็จะรักคุณเมื่อไหร่ที่คุณ alert นั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ สิ่งดีๆให้น้อมนำรับไปนะคะ ขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์ของแม่หมอด้วยนะคะ เพราะว่านะคะแม่หมอก็ต้องขออนุญาตด้วยเจ้าที่เจ้าทางนะคะ เจ้าบ้านเจ้าเรือนที่นะคะ สิ่งต่างๆที่เข้ามาช่วยกันเปิดนั่นเองนะคะ ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะคะ คุณเป็นลูกรักของจักรวาล คุณเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหม โอเคค่ะนะคะ ขออนุญาตนะ อุ๊ย อุ๊ย นี่เอ็มเพ เป็นสิคะ นี่คือนะคะ ความสวยงามนะคะ คุณนี่แบบว่า ท่านรักท่านคุณมากเลยนะคะ คุณจะมีความสุข คุณเป็นลูกรัก จักรวาลค่ะ นี่คือ The Empress คุณเป็นลูกรักของพระแม่ธรณี คุณเป็นลูกรักของพระแม่กวนอิม นั่นเองนะคะ ถ้า The Empress ก็คือแม่แม่ธรณีนั่นเอง พระแม่คงคานะคะ นะคะ ถ้าด้านเงินก็คือพระแม่โภคทรัพย์ ด้านความสุขก็คือทุกๆสิ่ง ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างเลยนะคะ เป็นสิคะชีวิตคุณจะมีความสุขมาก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  เพราะว่าขึ้น Ace of Cups นั่นเองนะคะ ชีวิตคุณจะมีความสุขไหมนะคะ คุณเป็นลูกรักจักรวาลนี่คือคำตอบนะคะ คุณเป็นลูกรักของพระแม่ธรณี พระแม่ธรณีคือทุกสิ่งทุกสิ่งผู้สร้างทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะทุกคนนะคะ ต่อไป The Sun ตึ้ง ทุกคน จบเลยไหมคะ ทุกคน อ๋อไม่ใช่ เดอะสตาร์ ขอโทษค่ะ เดอะสตาร์ ชีวิตใหม่ดูดิ คนที่ถือน้ำเต้าคนนี้คือเฮงเอ็กเซียนฮ่องเต้ใช่ไหมคะ หรือใครคะ คนที่ถือน้ำเต้าแล้วก็เป็นผู้ทรงศีลนะคะ แล้วก็มีกวางนะคะ แล้วก็มีนกกระเรียน หมายถึงว่าชีวิตใหม่ที่รุ่งโรจน์ที่อุดมสมบูรณ์ เดอะสตาร์ ทุกคน นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับในเร็ววันนี้นะคะทุกคนค่ะนะคะ มาเลยจ้านะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับโอกาสดีๆนะคะ Knight of Swords ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะคะ คุณเป็นคนตอนนี้คุณกำลังนะคะ เรียนรู้แล้วก็สู้ไปข้างหน้านั่นเองนะคะ ดาวดวงใหม่ของคุณ คุณมีความพยายามมุ่งสู่ไปข้างหน้านะคะ เป็นเหมือนอัศวิน อัศวินที่นะคะ ขี่ม้านะคะ ขี่ม้าเพื่อที่จะไปสู้รบเป็นหัวหน้าคน นั่นเองเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง สามไม้เท้านะคะ โอกาสใหม่ๆ คุณจะมีความสนุก คุณจะได้จับงานหลายๆงานนะคะ จับงานหลายๆงานแล้วคุณก็สามารถทำได้ดีทุกๆงาน ไม่ว่าจะเป็นงานไหนนะคะ เพราะว่าสมัยนี้มันจับงานได้หลายงานใช่ไหมคะทุกคน มี สาม สี่ ห้า งานเลยนะคะ นี่คือสิ่งความเป็นมาของคุณณช่วงเวลานี้ ชีวิตของคุณณช่วงเวลานี้กำลังจะเกิดสิ่งดีๆนะคะ ดาวดวงใหม่ชีวิตใหม่ ใครที่หดหู่ ใครที่ท้อแท้ ใครสิ้นหวัง ไม่ต้องสิ้นหวังค่ะ เพราะขึ้นเดอะสตาร์ พระแม่ พระแม่ธรณีมาช่วยคุ้มครองคุณอยู่แล้วค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์รัก อุ๊ย คุณจะได้นี่คือราชาถือนะคะ ราชาถือไม้เท้า ทุกคน ราชาถือไม้เท้านะคะ หมายความว่าใครนะคะ ที่แบบว่าสอบราชการหรืออะไรนะ คุณจะได้ตำแหน่งที่ใหญ่ หรือนะคะ โอกาสของคุณที่จะก้าวไปสู่เจ้าของธุรกิจมั่นคงถาวรนะคะ ตำแหน่งใหญ่ บางคนสมัครงานจะได้ตำแหน่งใหญ่กว่าที่คิดด้วยนะคะ ทุกคน นี่คือสิ่งดีงามนะคะ เป็นนะคะ ราชาถือไม้เท้า นั่นเองขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ การงานรุ่งมากเลยค่ะทุกคนนะคะ คุณมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล คุณมีความฉลาดหลักแหลมนะคะ มองคนออกอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคุณก็จะได้ตำแหน่ง คุณเป็นคนเก่งเลย มีแต่คนอยากจะได้คุณไปทำงาน วิ The Emperor The Emperor ทุกคน จบค่ะ ทุกคนจบไหมคะ ทุกคนเราจบดีกว่ามั้ง The Emperor นี่คือฮ่องเต้มหาจักรพรรดิ โอ้ ทุกคน ทุกคนจบมา เรากลัวเปิดไปแล้วมันจะแบบ <laughs> ทุกคน นี่คือความโชคดีที่คุณจะได้รับในเร็ววันนี้ความมั่งคั่งร่ำรวยนี่คือราชามังกร คุณดูดิคะ จักรพรรดิที่สวมเสื้อสีทองแบบเนี้ย ก็คือความมั่งคั่งร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์ ไม่เคยออกมาเลยนะคะ เราเปิดสำรับนี้ประมาณครั้งหรือ สองสาม ครั้งนี่แหละ ไม่เคยออกมาเลยนะคะ เป็นครั้งแรก โอวาสนาดีจังเลยอ่ะ ใครเนี่ยนะคะ นี่คือฮ่องเต้ ดูคุณดูมังกรสิคะ มันพร้อมสำหรับคุณแล้ว เราเรียกว่า timing ช่วงเราแล้ว ช่วงระยะเวลานะคะ timing ของคุณ คุณคือลูกรักของจักรวาล คุณคือลูกรักของเทวดา คุณคือลูกรักของพระแม่ธรณี ทุกคน เราไม่อยากวางเลย มันสวยงามมาก นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับความยิ่งใหญ่ บางคนนะ ถ้ายิ่งใหญ่แบบเนี้ย ใหญ่มากอะ เออ ใหญ่อะ นึ ตองอูเลยอะ ใหญ่เลยอะ ใหญ่เลยอะค่ะ นะคะ เออ ทุกคน นี่คือคุณคือวาสนาคุณจริงๆนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ นี่คือวาสนาของคุณ คุณจะแบบ โอ้โห ฮ่องเต้นี่มีทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะทุกคน ดูดิ เนี่ยสวมชุดสีทองแล้วมังกรอยู่ด้านหน้าด้านหลังคุณเห็นไหม เราไม่อยากวางเลยอะทุกคน เป็นอะไรที่แบบโหไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนอะ สวยมากนะคะ อุ๊ย The Lover แล้วคุณจะเจอรักแท้ทุกคน ถ้าแบบรักแท้นะ ถ้าใครเป็นผู้หญิงนะ คุณเจอผู้ชายโคตรรวยเป็นแบบดูไบอะอะ ราชาดูไบเลย ถ้าเปรียบเทียบรวยจริง ไม่ก็บรูไน ไม่บรูไน ในหลวงของเราก็ เอ้ย โทษทีค่ะ นะคะ นะคะ เนี่ยค่ะ รวย แต่ว่าราชาของเราในหลวงของเราก็รวยนะ เปรียบเทียบ เปรียบเทียบเฉยๆนะคะ ทุกคนว่าถ้าเป็นผู้หญิงคุณจะได้แฟนรวยแบบนี้เลยนะคะ หรือว่าเพศใดก็ได้นะคะ นะคะ คุณจะได้แบบคนรวยมาอุปถัมภ์อ่ะ โอ้ The Lover ชีวิตคุณมาถึงขั้นจะได้แต่งงานแล้วนะทุกคน นี่คือดอกโบตัน นี่คือสิ่งงดงามในชีวิตของคุณนะคะ กำลังจะเบ่งบานนะคะ ความรัก ความอุดมสมบูรณ์นะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจ ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะ นะคะ คุณเมื่อคุณรวยแล้ว คุณมีวาสนา วาสนาดี โคตรดีนะคะ เป็นนายก ถ้าเปรียบเทียบ ถ้าแบบเลือกตั้งนะ ถ้าใครได้ใบนี้นะคะ ถ้าเลือกตั้งนายกนะ เป็นประธานาธิบดีหรืออะไรก็ตามนะ ถ้าได้ใบเนี้ย คนนั้นจะได้เป็นขึ้นครองตำแหน่งนะคะ คือไพ่ใหญ่สุดแล้วอะทุกคนนะคะ การความรักนะคะ ขอเปิดออกก่อนนะคะ คุณได้เดินออกมาจากนะคะ ถ้าเป็นความรักนะคะ คุณได้เดินออกมาจากจุดที่มันทำให้คุณไม่ น้องนาจา น้องนาจาออกมาอีกแล้ว ช่วงนี้ใครจะได้รับเงินก้อนคะ หรือว่าคุณจะได้รับการ support จากผู้ใหญ่ใจดีก็ได้นะคะ ผู้ใหญ่ที่ในที่ทำงานนะคะ หรือว่าอะไรก็ตาม หรือพ่อแม่ของคุณนะคะ คนที่มีบารมีมากกว่าคุณนะคะ แปดถ้วยคุณได้เดินออกมานะคะ หา vision ของคุณ แปดถ้วยคือบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่คุณละทิ้งออกมา นั่นเอง แล้วคุณจะมีโชคลาภเก้านะคะ เก้าเหรียญ นี่คือเงินของคุณนะคะ เงินที่ได้จากนะคะ เงินก้อนโตเราไม่รู้หรอกว่าจากที่ไหน แต่คุณจะได้เงินชัวร์ๆนะคะ ไม่ใช่เงินเดือนนะคะ อันนี้ไม่ใช่เงินเดือนนะคะ อันนี้เป็นทรัพย์ก้อนโต แต่ไม่ใช่เงินเดือน นั่นเองทุกคนนะคะ The High Priestess นะคะ คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนอยู่ในศีลธรรมนะคะ ผู้หญิงเราบอกเลย ผู้หญิงจะได้แฟนรวยมาก ถึงมากที่สุดนะคะ เจ้าสัวเลย เป็นถึงเจ้าสัวเลยนะคะ ผู้หญิงนะ แต่ถ้าผู้ชายนะคะ คุณจะได้ผู้หญิงที่ ผู้หญิงที่เซ็กซี่สวย เป็นพริตตี้ เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ฐานะของคุณจะแบบรวยแบบรวยแบบอู้ฟู่รวยแบบพริบตาทุกคน รวยแบบพริบตานะคะ มีทั้งงาน มีทั้งเงิน มีทั้งอำนาจ มีทั้งวาสนา มีทั้งบารมีนะคะ เพราะว่าจักรพรรดินะคะ มีมังกรทั้งด้านหน้าด้านหลังนะคะ แล้วเงินทองทรัพย์สมบัติก็จะมาหาคุณนั่นเองนะคะ อิสระ คุณจะได้เป็นอิสระในทุกๆเรื่องทุกๆอย่างนะคะ การทำงานของคุณนะคะ คุณจะได้เป็นอิสระทั้งกายทั้งใจ มีสุขภาพกายสุขภาพใจที่ดี การงานนะคะ การงานนะคะ ไพ่ด้านหลังของคุณคือการงานนะคะ การงานของคุณจะมีความเจริญรุ่งเรือง มีลูกน้องเพิ่มพูนบริวารมาก งานจะเข้ามา งานนี่คือออเดอร์เข้ามารัวๆๆๆๆๆแบบนี้เลยนะคะ ถ้าใครเป็นเจ้าของกิจการจะผลิตงานแทบไม่ทันเลยค่ะ เพราะว่าเป็นที่ยอมรับนะคะ เนี่ยค่ะ เกียรติยศชื่อเสียงของคุณ คุณจะมีชีวิตที่ ฟรีดอม อิสระมากขึ้นนั่นเองนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ นะคะ ขอน้อมรับด้วยคนได้ไหม แม่หมอ แม่หมอเห็นไพ่ฮ่องเต้ไม่เคยเกิดขึ้นเลยนะคะ สำหรับนี้นะคะ ไพ่ฮ่องเต้ไม่เคยเกิดขึ้นเลยนะคะ มาค่ะ นะคะ Knight of นะคะ Swords นะคะ Knight of Swords นะคะ ละอัศวินถือไม้เท้านะคะ ความเก่งกล้าการงานของคุณจะชนะทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ นี่คือนะคะ คุณจะมีบริวาร คุณจะมีลูกน้อง เขาเรียกว่ามีมือซ้ายมือขวาให้คุณทำงานนั่นเองนะคะ คุณเก่งมากนะคะ การงานเจริญรุ่งเรือง มั่งคั่งจะไปทางไหนก็มีแต่คนชอบ มีแต่คนแบบเยินยอคุณนะคะ นี่คืออัศวินถือไม้เท้า นั่นเองนะคะ คุณจะมีลูกน้องบริวารพร้อมพรั่งนะคะ แล้วลูกน้องก็ ก็จงรักภักดีกับคุณนะคะ ลูกน้องมีลูกน้องที่จงรักภักดีกับคุณ นั่นเองนะคะ อ่าต่อจ้านะคะ ต่อต่อต่อนะคะ การงานอีกแล้วนะคะ งานของคุณนะคะ จะได้รับการยกย่องเกิน เกินเชิดการได้รับเชิดชู ช่วงนี้ทำงานทำไมงานออกมาบ่อยจังเลยนะคะ แสดงว่า อ่า งานของคุณสวนกับเศรษฐกิจแน่เลย ความมั่งคั่งร่ำรวยได้มาจากงานแน่เลยค่ะ งานที่แบบว่ารับผลิตแทบไม่ทันเป็นออเดอร์ การงานมีความเจริญรุ่งเรืองมากๆนะคะ การงานนะคะ มีความเจริญรุ่งเรืองแบบต่าง มีแต่คนยกย่องอยากแบบว่า อยากให้คุณไปบริหารให้ คุณจะมีหุ้นส่วนหรือไม่เราไม่มีนะคะ เพราะว่านี่แบบครอบคลุมไปหมดเลย เป็นอาณาจักรของคุณเลยนะคะ โหยดีมากเลยทุกคน อ่ะ ไพ่ใบแรกก็ได้ค่ะ นะคะ รางวัลนะคะ การรางวัลบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะได้รับนั่นเอง ปกติเราก็จะไม่เปิดไพ่หน้าไพ่ใบแรกนะคะ รางวัลคืออะไรคะ The Moon นะคะ แม้ว่านะคะ ใน ในความ The Moon ในนี้นะคะ ของคุณไม่ใช่ The Moon ความเครียดนะคะ The Moon คือความสุขคุณได้เต้นรำ เห็นไหมคะ ในแสงจันทร์แม้ยามค่ำคืน นี่แสงจันทร์เต็มดวง The Moon ก็คือสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาหาคุณแม้ในยามค่ำคืน ในยามแบบ เห็นไหมคะ ถ้า The Moon แสงสว่างแบบนี้คือโอกาสดีๆเข้ามาหาคุณเร็วค่ะ ความสุข ความสุขค่ะ สิบถ้วย ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่งร่ำรวย สิบถ้วยนั่นเองนะคะทุกคน นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับ คุณจะมีความสุขบริวารนะคะ มีเงินจับจ่ายใช้สอย มีอาณาจักรเป็นของคุณเองเหมือนมหาจักรพรรดิ แค่มหาจักรพรรดินี่ก็รวยอู้ฟู่แล้วคุณนะคะ เพราะว่าดินแดนของประเทศจีนเปรียบเทียบประเทศจีนเลยนะคะ ว่าประเทศเขานะคะ นะคะ โอเคนะคะ กว่าคุณจะได้ กว่าคุณจะได้ตำแหน่งนี้มานะคะ กว่าคุณจะได้สิ่งนี้มา คุณก็เผชิญกับปัญหาต่างๆมากมาย ถามว่าคุณชนะไหม อุปสรรคต่างๆ ไม่ชนะได้ไงคะ คุณเรียนรู้ เรียนรู้ทั้งคน เรียนรู้ทั้งงาน เรียนรู้ทั้งทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะว่าคุณเป็นราชาถือไม้เท้า แต่กว่าคุณจะชนะ คุณจะชนะใจคน ให้คนอื่นยกย่องคุณ มันก็ต้องใช้เวลาใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ นี่คือตัวคุณคือ Ace of นะคะ หนึ่งดาบนั่นเองนะคะ หนึ่งดาบนั่นเอง กว่าที่คุณจะชนะคนนะคะ การชนะใจคนนี้มันยากมากเลยนะคะ ทุกคน เราไม่สามารถบังคับเขาได้ บังคับจิตใจเขาได้ว่าเราอะ หรือว่าชนะจิตใจศัตรูได้นั่นเอง เราต้องใช้ความดี ใช้ทักษะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสมอง ไม่ว่าจะเป็นการพูดการเจรจานะคะ ใช้กำลังอย่างเดียวไม่ได้นะคะ ต้องใช้นะคะ ใจนะคะ ใจแลกใจ เขาเรียกว่าใจแลกใจนั่นเองนะคะ คุณจะได้มีการเจรจาต่อรองนะคะ มีหุ้นส่วนใหม่ๆ ถามว่าสามเหรียญแล้วคุณก็เป็นผู้ชนะ คุณจะมีการเจรจาต่อรองในเรื่องต่างๆนะคะ นะคะ ในเรื่องการงานบางคนมีหุ้นส่วนมาขอเป็นหุ้นส่วนนะคะ เมื่อเห็นกิจการงานคุณดี นั่นเอง ถามว่านะคะ แล้วคุณจะได้รับโอกาสนั้นไหม คุณได้รับโอกาส คุณเป็นคนเลือก คุณไม่ใช่ตัวเลือก คุณเป็นคนเลือกนะคะ ว่าจะรับเขาเข้ามาไหม นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นทางเลือกของคุณนะคะ เหรียญก็คือหุ้นส่วนนะคะ แล้วก็อ่าเขาเรียกว่าเส้นโลกขนานจะมาช่วยคุณนั่นเองนะคะ ร่างทองหรือเส้นโลกขนานเทวดาประจำตัวคุณ จักรวาลรักคุณค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ แล้วไงต่อคะ ขออนุญาตค่ะ คุณจะมี คุณจะมีเงินเก็บเงินออมเพิ่มทวีคูณ นี่คือธนาคารของคุณ เงินในธนาคารมันเริ่มเพิ่มพูนแล้ว นั่นเองนะคะ คุณจะมีเงินเก็บมากขึ้นนั่นเองนะคะ สามเหรียญยังไม่พอคุณเจรจาแล้วเงินในธนาคารของคุณก็จะเพิ่มพูนเข้ามาด้วย นั่นเองในธนาคารคุณนะคะ ถ้าในคนจีนเขาจะเรียกว่าอะไรคะ โรงรับจำนำเหรอคะ ใช่ไหม ถ้าในคนจีนหรือว่าอะไร ถ้าใครผู้รู้บอกด้วยนะคะ แต่ถ้า อ่า ถ้าคนไทยเขาจะเรียกว่าธนาคารใช่ไหมนะคะ เงินในธนาคารของคุณจะเพิ่มพูนมากขึ้น นั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะ โอ๊ยลุ้นตามนะคะ ทุกคน ทุกคน นี่คือราชินีถือเหรียญ ราชินีถือเหรียญกับฮ่องเต้ นี่คือฮ่องเต้ นี่คืออะไรคะ นี่คือบูเชกเทียน บูเชกเทียน นี่คือความมั่งคั่งร่ำรวย แม่หมอเห็นเงินไม่ได้เลยนะคะ นี่คือออกมาจากเงินเลย คุณจะมีเงินเก็บเงินออม และเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในเรื่องการเงิน คุณทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ คุณเป็นคู่ซึ่งกันและกัน คุณเป็นเสาค้ำดวงของกันและกัน ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ คุณจะเจอผู้ชายที่มีอายุมากกว่า แล้วเขาเป็นเสาค้ำดวงของคุณ ทำอะไรก็ค้าขึ้น หรือว่าอายุห่างกันไม่มาก แต่ถ้าเป็นผู้ชายนะคะ เหมือนกันค่ะ เป็นคู่ทรัพย์คู่โชคนั่นเองทุกคน หุย ไพ่ใบสุดท้าย โอ้ย นี่คือคุณคือลูกรักของจักรวาลที่แท้จริง โอกาสของคุณมาแล้ว นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับสิ่งใหม่ๆ เรื่องใหม่ๆ แนวทางใหม่ๆ The Magician สิ่งที่คุณไม่คาดฝังคุณจะได้ เห็นไหมคะ คือนะคะ คุณสามารถดึงดูดอะไรก็ได้ เมื่อคุณใจโล่ง เมื่อคุณใจดี เมื่อคุณมีสุขภาพใจ ใจมาที่หนึ่งนะคะ สุขภาพใจดี แล้วสุขภาพกายก็จะมาด้วย แต่ถ้าใจเราหดหู่ สุขภาพกายก็ย่ำแย่นั่นเองนะคะ นี่คือ The Magician ความสุขความอุดมสมบูรณ์กำลังจะมาหาคุณแล้ว มีแต่ไพ่ดีๆ คุณคือลูกรักของจักรวาล อยากเปิดไม่รู้ ความมั่งคั่งร่ำรวย คุณสามารถดึงดูดเงิน นี่คือสิบเหรียญ ทุกคน ทุกคนหัวเราะ ทุกคนอย่าหัวเราะแม่หมอนะคะ แบบว่าอย่าว่าแม่หมอนะ แม่หมอแบบว่า บางคนอาจจะรับปฏิกิริยากับแม่หมอไม่ได้ แม่หมอนี่ ถ้าทุกคนมาเห็นแม่หมอนะ ทุกคนจะแบบว่า เนี่ยใจแม่หมอยังเต้นตุบๆๆๆๆๆๆอยู่เลยแบบ ดีใจแทนทุกคนน่ะทุกคน นี่คือไพ่ใบสุดท้าย ไพ่ปิด ทุกคนดู โอ้ย คุณจะได้เงินก้อน ก้อนใหญ่มาก และสิบเหรียญนะคะ ดูนะคะ คุณขี่เสือมาละเลยค่ะ ขี่เสือมารับเลยนะคะ นี่คือเงินก้อนใหญ่ ใหญ่มาก เยอะมากนะคะ มีแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์ คุณเป็นคู่กันจักรพรรดิ และก็ราชินีถือเหรียญ เป็นดวงหนุนนำกันนั่นเองนะคะ ทุกคนนะคะ สิ่งดีงามนี่คือสิ่งที่จะบังเกิดกับคุณ หุยไพ่ลายไม่มีอ่ะ ทุกคน เฮ้ย โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ฮะ เดี๋ยวนะทุกคนเราหาไพ่ร้ายก่อน ไพ่ร้าย ไพ่ร้าย หา พยายามหาไพ่ร้ายก่อนนะคะ การเดินออกมาจากบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ได้ดั่งใจแค่นั้น อันนี้ไม่ถือว่าไพ่ร้ายนะคะ คุณหมด passion กับบางสิ่งบางอย่าง ถึงยังไม่หมดแต่ว่ามันยังไม่เติมเต็มนะคะ อันนี้ไม่ได้ไพ่ร้ายนะคะ หมายถึงว่าการเดินออกมาจากจุด ถึงแม้ว่าเราจะรักแต่ว่าเราจะไปหา passion อีกอันนึง ไปหางานที่สองนั่นเองนะคะทุกคน แทบจะไม่ใช่ไพ่ร้ายเลยนะคะ หุย ทุกคน นะคะ นี่คือรางวัล เดี๋ยวนะคะ หาดูไพ่แบบ เดี๋ยวเผื่อแบบ The Fool ก็คือความเป็นอิสระ เฮ้ย หุย โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ทุกคน เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ เราขอดูดีๆก่อนนะคะ The Fool ความเป็นอิสระ ทุกคนแป๊บนึง โอ้ my god โอ้ my god อันนี้ไม่ใช่ไพ่ร้ายนะคะ ไพ่แค่การเดินออกมาจากจุดที่หมด passion แล้วก็เจ็ดถ้วยคือคุณมีทางเลือกมากมายนั่นเอง แล้วก็คุณจะได้รางวัล ไม่มีไพ่ร้าย ทุกคน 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 ไม่มีไพ่ร้ายเลย โอ้ my god นี่คือ The Star ชีวิตใหม่ของคุณนะคะ นี่คือการเผชิญนะคะ คุณกล้าไปเผชิญ คุณเดินไปข้างหน้าไปสู่จุดหมายเป้าหมายที่คุณต้องการ นี่คือสามไม้เท้า เพราะว่าคุณเป็นอะไรคะ ดูเรื่อง ดูเรื่องงานก่อนนะคะ ชีวิตคุณมีแต่ความรุ่งโรจน์ คุณเป็นราชานะคะ ราชาแปดนะคะ การงานของคุณ อ่ะ อัศวิน คุณดูดิ คุณมีลูกน้อง มีงานเข้ามาพรั่งพรูนะคะ เราขอเรียงไพ่แบบเร็วๆนะคะ ทุกคน นะคะ แล้วเป็นไพ่แบบดีหมดเลยอะนะคะ แป๊บนึงนะคะ หก หกไม้เท้านะคะ สามไม้เท้า หกไม้เท้า สามไม้เท้า นี่คือเกี่ยวกับงาน คุณจะได้ดำรงตำแหน่ง เราบอกเลยถ้าแบบว่าใครแบบเป็นสสหรืออะไรจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีเลยนะคะ ถ้าจับไพ่ได้แบบนี้นะคะ แล้วก็นะคะ ชีวิตใหม่ของคุณเกิดแล้ว The Star นะคะ เอ่อ ด้านนะคะ ด้านการเงิน นะคะ นี่คือไพ่นะคะ หนึ่ง คุณกว่าคุณจะชนะ กว่าคุณจะได้เป็นราชาถือไม้เท้า คุณก็ต่อสู้กับบางสิ่งบางอย่าง แต่ไม่มีไพ่อุปสรรคปัญหานะคะ คุณต่อสู้จนได้รับชัยชนะนะคะ นะคะ คุณนะคะ ได้เดินออกมาจาก passion ต่างๆนะคะ คุณต่อสู้นะคะ คุณเดินออกมาจาก คุณจะ เดินออกมาจากอุปสรรคปัญหานะคะ ไม่ใช่อุปสรรคปัญหา เมื่อคุณหมด passion แล้วนะคะ คุณก็เลยเดินออกมานะคะ เดินออกมาแบบนี้นะคะ แล้วคุณเดินต่อสู้ไปข้างหน้านะคะ ใช้ชีวิตแบบอิสระนะคะ แล้วคุณตัวคุณเป็น The Star นะคะ คุณฮีลใจตัวเองได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ นะคะ แล้วก็นะคะ The Moon The Moon นี่ในที่นี้ไม่ใช่ความเศร้าสร้อย คือแสงสว่างแม้ยามกลางวันและกลางคืนนะคะ The Moon อันนี้ไม่ใช่ความเศร้าสร้อยนะคะ แสงสว่างนะคะ คุณสามารถเล่นแร่แปรธาตุได้นะคะ The Magician นะคะ แล้วก็นะคะ ความสุขนะคะ ความรักก็มา สิบถ้วยนะคะ สิบถ้วยนะคะ แล้วการเงินเข้ามาแบบพรั่งพรู นี่คือเป็นคู่ที่ส่งเสริมซึ่งกันและกัน ฮ่องเต้และปูเช็คเทียน เห็นไหมคะ นี่คือไพ่ที่ดีที่สุด โคตรดี แล้วการเงินนี่คือ สิบเหรียญนะคะ รวย เป็นคู่กันแล้วมีแต่รวย สิบเหรียญ เก้าเหรียญ เก้าเหรียญนะคะ เงินก้อนโตคุณจะได้รับเงินก้อนโตใช้จนไม่หมดไม่สิ้น จนชุนสิ้นอายุไขนะคะ เงินก็จะเข้ามารัวๆ เงินเก็บจะเข้ามานะคะ มีการเจรจาต่อรองทางด้านการเงินกับหุ้นส่วน นี่คือไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับ สิบเหรียญ เก้าเหรียญ เจ็ดเหรียญ แล้วก็มีหุ้นส่วนเข้ามาเจรจาทั้งภายนอกภายในนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับ ไม่มีไพ่ร้ายเลยทุกคน ไม่มีไพ่ร้าย คุณคือลูกรักของจักรวาลจริงๆ ไม่มีไพ่ร้ายแม้แต่ไพ่เดียวนะคะ ถ้าเป็นเดอะมูนก็คือความคิดมาก แต่ตอนนี้กำลังเต้นรำอยู่ไม่มีการคิดมากค่ะนะคะ เต้นรำในแสงจันทร์ เพราะตะวัน เอ่อ เพราะดวงจันทร์เต็มเปี่ยม เป็นดวงจันทร์ที่ไม่ใช่เดือนดับ เป็นดวงจันทร์แห่งความแสงสว่างนะคะ ความรักก็มาความอุดมสมบูรณ์ โอ้ my god เช้านี้ขอให้ทุกคนนะคะ รับแต่สิ่งดีๆแบบนี้เลยนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับเหนือความคาดหมาย คุณคือลูกรักพระเจ้า คุณคือลูกรักพระอัลเลาะห์ คุณคือลูกรักของจักรวาล คุณคือลูกรักของเทวดา พระสยามเทวาธิราช ทุกๆองค์นั่นเองนะคะทุกคน อุ๊ยไม่อยาก สาธุขอน้อมรับด้วยคนนะคะ เป็นอะไรที่บารมีใหญ่มากค่ะ บารมีใหญ่มาก ไม่มีไพ่ร้ายเลยค่ะ ไม่มีไพ่ร้าย ไพ่ร้ายคือปะติ๋วเดียวแค่คือแบบคุณหมด passion กับตรงนี้แล้วคุณแค่ออกมา แล้วคุณก็แค่เดินออกมาแบบบางทีอาจจะไปแบบดูอะไรงานอะไรบางสิ่งบางอย่าง แล้วมันก็ติ๊งทำให้คุณแบบปุ๊บปับ การงานนี่โหโคตรดี การเงินก็ดี ความรักก็มา เป็นรักคู่สร้างคู่สมคู่สมพงษ์กัน อุ้ยทุกคนนะคะ ไปแล้วค่ะ โอ๊ย เสียดายนะคะ อยากแบบเชยชมกับคลิปนี้มากๆ ตั้งแต่แม่หมอเปิดไพ่มานะคะ สี่เดือน เกือบจะสี่เดือน ไม่เคยเจอไพ่ที่สวยงาม และไม่มีไพ่ร้ายแม้แต่ใบเดียวเลยนะคะ ขอ โอ้โห สาธุนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย